สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ แต่เวลาพาลงท่งลงท่าแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ หากบหาเขียดค่ะพี่น้อง
เขียดโมครับสวัสดีครับอ่ะลุยกันเลย
ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปใครแน่แล้ว
ดิ้นแล้วมันบ่ดิ้นก็ตายซั่นแหล้วคนเฮา
เมื่อจะต่อปากหลาย มันแห้งแต่แดดมันสิเหงา เบิ่ง แต่สิบ่ทันหักโหมหลายปานใดดอกแหละ เอาที่แห้งได้ เต็มเลยนะ ไหนล่ะ นั่นบ่ ไหนล่ะ
บ่เห็นแล้ว
อุ้ย
นั่น นี่ครับ หาคู่เขียดครับพี่น้อง
อุ้ย
นี่แหละ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย สองตัว อุ้ยลุงแสนเอาอย่างใหญ่ๆหัดเธอเดียว แล้วก็เวลานี่ก็ยัดลงเลย
เอา
นี่ สองตัว โอ้ย
น่ะ
โอ้ย
ฮะ จะเจอกันครับหลังจากห่างมาโดนโดนมือ คุบอีกแล้ว
อากาศเย็นแน่อยู่ บ่ค่อนหอนปานใด อากาศมันเย็นบ่ถึง มาเบิ่งเขียดหมอบ
เขียดหมอบพี่น้อง ครับเลย
อุ้ย
ตัวใหญ่ครับ
เห็น
งาม
ขาดที่หมดอาทิตย์
คุบแล้ว สิพอได้อยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ หาพอได้อยู่ได้กินไปก่อน
มันสิของเรา อ๋อ เห็นอยู่บ่ ฮี เขาพัง
นั่นได้คือเก่าครับคอยได้นำพี่น้อง แต่ว่าหาเขียดนี่งานใดหั้นบ่รกนี่ก็พอได้อยู่ แม่นสิโดดโดดจั่งใดก็หาง่ายจั่งซี้นะคันงานใดรกหญ้าจั่งซี้ก็หายากอยู่
เห็นดิดดิดดิด บ่เห็น นี่ ตัวนี้ ตัวใหญ่
ใหญ่ๆครับใหญ่ตัวนี้
จำกบหน่อย
ไปไสล่ะ นี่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  ได้แท้ละ พี่น้อง นี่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  เดี๋ยวอยู่นี่ละ
เห็นหูบ่เยอะ
เห็นหน่วยตามีอยู่นี่นั่น มันก็เขียด ต้องไปถึกหม่องเด้อพี่น้องเขียดโม่นี่ คันอ้าวใดบ่มีก็บ่มีเด้ แม่นครับก็บ่
มานำทางเรื่อยๆ
บางเทื่อก็บ่แม่นว่าสิเห็นง่ายๆเด้ครับ
แม่นของแม่บ่มีก็บ่มีอีหลีว่ะ
หม่องเป็นตามีจั่งใดก็บ่มีเด้หั้นหม้องหั้นอ่าว
เอ็นเขาสวกก็บ่มี
มัน เป็นอ่าวครับ คันอ่าวใดบ่มีก็คือบ่มีเด้ คือกันกับกบนั่นล่ะ
เกิดอยู่ในหูไงกบเก่า
ไงกบเก่า นี่เด้อิหยัง
มันคือหูเอียนเนาะ
น่าสงสัยเดะนี่
บ่
เปียกๆนี่
มีดอกขัดเปียกๆจังซี่ สงสัย
บ่ต้องสงสัยครับ
บ่คิดว่าเห็น หูมันเปียกๆนะ
นี่รูเปียกน้ำแล้วก็ผม
แล้วก็ มองนี้ก็
มัน มีอีกวิธีหนึ่งครับที่สิส่องเห็นก็คือเอาหน้าจอโทรศัพท์ที่ถ่ายกล้องนี่ล่ะ
ใส่
ให้มันสะท้อนแสง
จักแม่นบ่แม่นเด้อ จักแม่นบ่แม่นเด้อ
แล้วก็ส่องเข้าไปเห็นโตอยู่
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นจั่งใด กบคักๆว่านั่น
ไอ้
นั่น
ว่าท่านเห็นอยู่คือเลิกเอาเถอะ โอ้ยเสียงดังปอกปานนี่ล่ะ แม่นบ่
แม่น นั่นกบบ่
อุ้ยอีหลีกบอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยเลย
ไงกบดินี่
ไงเลิกมาอยู่อันนี้
ก็บ่แม่นจั่งใดก็ส่องมึงแล้วเนาะอุ๊ยก็เห็นโตกบคักๆเนาะ
นั่น
โตใหญ่ส่ำแหมนี่ เพราะว่าสังเกตง่ายๆครับ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นรูอิหยังก็ตามตอนนี้ถ้าเป็นรูแบบใหญ่ๆจักหน่อยคือหยังรูปูแล้วมันเปียกเป็นเมือกน้ำนั่นล่ะครับกบอยู่
อู้เหี่ยวแตกเหรอ อู้ เหี่ยวแตกแล้ว อุ้ย
เทคนิคง่ายๆครับสังเกตง่ายๆ
นี
เป็นจั่ง่ใด
อุ้ย
ไงกบดินี่บ่แม่นรูปูครับ
กบแม่ กบแม่อุ้ยหูเปียกๆซะพ่อเขาต้องเอาเหี่ยวถู
เฮ้อ
ได้
ใส่รู้จักบ่เป็นหยังคือเปียกกบสิออก
นะ
แม่น กบสิออกแต่ออกบ่ได้ เพราะว่าปากรูเพิ่นมันแข็ง
ก็เลย เหี่ยวบ่
ก็เลยเหี่ยวแต่ว่าเรื่องสิออกน่ะออกได้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นสิเหี่ยวออกเรื่อยๆแล้วโตเพิ่นก็สิหมุนออกรูเพิ่นก็สิ มันเปียกนั่นแหม
ตัวแน่บองแน่เขาหูละสองโตพุ่นเลย
<laughs> นี่ครับวิธีสังเกตเด้อพี่น้องเด้อเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้ครับ สังเกตเอา ก็ส่องมึงเอาก็ได้เอานาฬิกาเอาอิหยังก็ได้ท่านใดมีไฟแช็กก็ได้คือกันไฟแช็กก็สะท้อนแดดได้คือกัน
มันเหลือมบ่แห้ง
เหลื่อมบ่แห้งก็เห็นสังเกตเห็นได้คือกัน ครับผม สังเกตเห็นลงนี่ล่ะ คุบไปก่อน
รุดเด้แน่ ดินมันพุย
ใส่น้อนี่เนาะ
ใส่เลย ไง ก็บ่เห็นเด้อ โอ้ คุยอย่างคุยไงกู คุยขี้ขวด ใช่
นี่แค่นี้แหละ ขอหันละคุบดักหนามันโลด
ใช่ละ ก็ดูดีอยู่
นั่น เห็นบ่ได้คือเก่า เอาไปใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเขียดสิเหงา เอาน้ำใส่ในกระคูน้ำเด้อพี่น้องบ่ซั้นนี่ เรียบร้อยได้เขียด
น้ำในใบใหม่
ลงนี่ละพี่น้องลงนี่ละ พี่
จักตู
สองสามตัวนี่ละ หายหมดเลย ไปใส่เนี่ยบุ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็เคลียร์ หายแล้วหมดแล้วแหละ โดดไปเบิดละบ่ทัน
ออกกำลังเสริม เบิ่ง ตัวนี้
ใส่บิ๊กเลย
มันย่างยังไง
อากาศก็ลดลงแล้วก็ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งพี่น้องอยู่ในบ้านเฮา อยู่ในประเทศเฮาแล้วก็ต่างประเทศครับ เอาได้เขียดมีหรือบ่มีนี่เฮาเคลียร์มึง5นาที10นาทีก็ฮู้แล้วพี่น้อง
มันย่างยังไงเลย
คันเคลียร์5นาที10นาทีแล้วบ่มีนั่นแสดงว่าบ่มี หรือถ้ามีอาจสิน้อยโอ้เข้ากองเฟืองใหญ่ได้บ่ได้แล้ว
พูด
โอ้โตบักอย่างใหญ่งามครับนี่ จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินเอาไปไว้ก่อน
คน พูดเรื่องของ
สิอวยมาหาป่นอีกซั่นแหล้วหมกก็หมกแล้วแหมมันก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้มส้มล่ะพี่น้อง
ผมใช้หยอดผักติ๋วจังเสีย
แม่นหันว่าสิปิ้งมันก็สะสมแต้มบ่ทันได้นั่นอยู่ เดี๋ยวถ่ายได้หลายๆก่อนจั่งสิปิ้งจั่งซี้นะ เพราะว่ารอให้บักถั่วอยู่สวน มีหลายๆก่อน ถั่วปลูกเอง
เก็บกินเถอะละสองหน่วย เส้นเขานี่เลย เส้นตั้มเกือบบูดเบิ่ง
โตบักอย่างใหญ่ มึงโอ้ถึงเหี่ยว ขาเหลืองหุ้ยดีพี่น้องเขียดอีโม่แต่ว่าทางนี้บ่ทันได้สังเกตเห็นเขียดขาค้ำอยู่ ปีนี้บ่ทันได้เห็นอยู่ตั้งแต่หากบมาก็บ่ทันได้เห็นอยู่ เขียดขาค้ำนี่อนาคตนี่อาจสิสูญพันธุ์เด้ ซ้อมๆมึงอยู่นี่ หาเบิ่งยาก นี่อ๋อตัวบักอย่างใหญ่ผมก็เห็นบักอย่างใหญ่คือกัน
นี่
นั่น อู้
เต้นชั่วชั่วนี่
อุ้ย
เอาล่ะ
ได้แล้วนั่น นั่นละนั่นละ กาบักหอย มันมีแนวใดซ้ำ
อุ้ย
บ่แม่นนั่น หลุดมือ
เขียดอันนั้นนำเขียดอีมืน
น่ะ
เอาใส่ไว้ก่อน
โอ้มีแต่ตัวงาม งามใหญ่ๆเลยผู้ของผมก็บักอย่างใหญ่เข้าไปหั่นเปิดขึ้นว่าหั่น
แม่โพนี่ล่ะเห็นบ่
ได้แล้วนั่น แม่นหมกก็ได้5-6หมกพุ่นละนั่น
เดี๋ยว
นั่นไปแล้ว ตัวน้อยซื่อๆสร้างมันเถอะ
โอ้ยนี่ได้เว้าเลยเขียบพอเลย
อิหยังอิหยัง
สีขาค่ำ
ไปแล้ว ฮะ
สีขาค่ำ
เขียดขาค่ำ
เออ แต่พ่อสิคุบ
บ่เอาดอกปล่อยซะ
เดี๋ยว
นี่
เอาเลยพอเลย
เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้
แม่นอยู่
แม่นแม้แต่ผู้ใหญ่แท้ๆเกิดมาอีหลีกลายเครื่องคนมานี่ อันได้เห็นอย่างไรก็เห็นแค่2-3ตัวแต่นี่เขียดขาค่ำ
เขียถือโซ่เขียดแล้วนี่คือ มันเมีดไหม
เขียดโม่ เป็นหยังเพิ่นจั่งตั้งชื่อว่าเขียดโม่
โอ้ย ว่ามันหอง ดูหลายบ่คือคนขี้มูก
บ่รู้คือกัน ต้องให้ แฟนคลับท่านใดรู้ประวัติ ต้องคอมเมนต์มาบอก
เฒ่าแล้วก็ยังบ่ฮู้
แม่นหรือไปถามตาเพ็ง สายเลาะ
เออแม่นเรา
แม่นเลารู้จักความเป็นมาตั่ว เอาหั่นละ ตัวบักอย่างใหญ่เลย ลุ้นกันเลยพี่น้อง ผมคิดว่ามีหลายตัวแท้
และโอ้มันก็ต้องคอย เคลียร์ออกเคลียร์ออก
แม่นบ่แม่นว่าสิหอบก้อนใหญ่ๆออกเทื่อเดียวเดะพี่น้อง นี่ต้องค่อยๆย้อนเอาออกจั่งซี้ นั่นเห็นบ่
อีพอเฮ็ดอีหมูหรือกบ
เขียดโม่กับตัวที่ว่าผมเอาออกนั่นล่ะตัวส่ำกบเลยเดะนี่ มันเมียบ
ออด
เมียบใส่ละห้อยเมียบอยู่แถวๆนี่ล่ะเหี่ยวแตกจากเลย ตัวนี้ส่ำกบเลย
เป็นไงกู
หาย มันพอแต่ปิดช็อตปุ๊บนี่ได้คุบเลยดินี่ เชื่อป่ะ เห็นบ่แม่นอีหลีเห็นบ่ มักสิเป็นครับ มาถ่ายแล้วบ่ทันได้ดินี่
อยู่นี่บ่
นั่น
คุบหัว
เอาได้แล้ว มักสิเป็นครับตามจริงนี่หันถ่ายจังซี่นี่ต้องการช็อตเด็ดๆนี่ บ่เห็นบ่ได้
เกี่ยว
พี่เกี่ยว สองตัวที่นี่
บ่เห็นเห็นบ่
เดี๋ยวจังหาไม่เอาตัวในมือไปไว้ก่อน เห็นไหมตัวใหญ่ดิ
แตกจากเลย ตัวงาม
งาม แต่ข้าเคลียร์อยู่บ่ได้ถ่ายดอก จังหวะโดด นี่รุ่นกองนี่พี่น้องนี่ กั้นไว้แล้วนี่ หลุดจากนี่ก็สิเข้ากองนั่นแหละอันนั้นง่ายๆครับเพราะว่ามันบ่มีหยังแล้วอยู่ข้างใต้เอาเฟืองไปล่อเพิ่นโดดเข้าซื่อ
บ่ มีบ่
มีบ่มีหยังไดแต่เปิดขึ้นมาหันกระโดดมานี่เจ้าตัวนึง มันคือตัวน้อยแท้บ่แม่นผมเห็นตัวใหญ่กว่านี้เด้
เขาไปทางไหนแหละ
บ่แม่น คนละตัว หายได้
ของว่ากูไปได้
แสดงว่าโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โอนว่า เที่ยอยู่ลบปีลบไปบ่ได้แถมาหมอกอยู่นี่ นี่
เนี่ยเฮ้ย
นั่น โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ฮะ
อยู่ดิ นี่ อุ้ย แล่นไปนั่งขี้ดินตุติตุติตุติอยู่สิ
เขียดบ่มักกล้องบ่ได้ อันมักกล้องมักออกคลิปมักออกโทรทัศน์ที่สุดนี่คือเห็ด รองมากับกบนี่แหละ เขียดนี่บ่ค่อยมักออกกล้องปานใดโดดหนีปั๊บ ปีใดเฮาเคยได้อยู่อ่าวใดก็ไปหม้องเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ซ้ำเดิมๆทุกปีทุกปี มันก็มีทุกปีนั่นล่ะมีให้หาทุกปีครับ แม่นจักสิน้อยสิหลายแค่นั้นเอง หรือว่าหม้องเก่าอาจสิบ่มีจั่งซี้มันก็สิขยับหม้องข้างๆจั่งซี้ อ่าวข้างๆจั่งซี้เราก็สังเกตเอา
เบิ่งเบิ่งนี่
แม่นแม่น
หูหยัง
ไงกบ ไงกบไงกบ
แม่นบ่
ไงกบไงกบผมมึงผิวแล้วนี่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 ถ้าสังเกตเห็นผิวป่ะนี่ นี่ เดี๋ยวผมสิส่องมึงบ่ต้องเคาะเลิก คือกันกับหูแรกที่เฮาได้นั่นน่ะ
นี่บ่
กบเปเล็บเสียบอยู่เนาะ
เอ้ยสีมันคือมีแต่ตีนกับปู ดิน เหนียว มันบ่เยอะ มันสิหูหน่อยเอาสิ
ตกโพงยัง นั่นตกโพงแล้วนั่น กบบ่
กบแปดขา
เต็มบ่นั่นเสือบ่ว่ากบอีหลีอ่ะ นั่นเห็นบ่ปูนั่นบอกว่าหูปูหูปูบ่เชื่อตั้งแต่ที่แรก
บ่เอาดอกตัวเดียว
แม่นเอาปล่อยไว้ ก็สงสัยก็ว่ามันเปครับ
พอแล้วค่ะพี่น้อง
ไป
เอาเท่าที่แห้งได้ก่อน พอแล้ว
แม่นมื้ออื่นก็สิได้หาอีกคือเก่านั่นล่ะก็สิ
เออเอา
เริ่มลุยแบบเต็มที่ไปก่อน
ทดสอบ
แม่นซอบๆก่อน บ่ต้องฟ้าวครับ ใจเย็นๆ ไปมื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวรอสรุปยอด สิกลับยามใดก็ได้คุบ ตับเอา
ได้แล้วค่ะพี่น้อง
เอานี่แหละสรุปยอดอยู่นี่แหละเพราะว่าบ่ต้องไปล้างดอกเพราะว่าบ่มีขี้ตมอิหยัง
มีที่น้ำใส่ค่ะ
แม่น ก็บ่แม่นว่าน้อยเด้นี่
หมาอยู่บ่ได้
บ่แม่นน้อยเด้นี่
ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะขอบคุณทุกความรักความห่วงใยที่มีให้สาวเจยโดยดีเสมอมา สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านครับผมที่ตั้งหน้าตั้งตารอ หลายมื้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ